สวัสดีครับ น้ำห้วยแห้งหากินปลาในหม้อแกง มาใส่มองในสระหนอง ลองเบิ่ง เบิ่งห้อยฝั่งเป็นแป้น คือสิมีเจ้าของเขามาลักตกเบ็ดอยู่ดอกคือ ลองเบิ่งครับ ใส่มอง 9 เซนว่าสิได้คือบ่ได้ ถ้าเบิ่งไปนำกันเนาะครับ มองกับมองขาดขาด เจ้าของสระลงเอง ว่าเจ้าของบ่เคยใส่พอเทื่อ เทิงกับบ่เคยใส่มองนำ มองก็ใส่ยากๆ ลอยตุบปองตุบปองอยู่ บรรยากาศก็แดดฮ้อนๆ ลมวอยๆ บรรยากาศดีครับ ลมวอยๆ เดือนเมษา ลอยตุ๊บปองตุ๊บปองอยู่ รอดบ่เนาะ ปลาปล่อยมา 5 ปีแล้วครับ บ่เคยได้สูบแห้งพอเทื่อ ปล่อยทุกปลาที่ทุกชนิด ใส่มาฮอดพี้ละ ยังบ่ทันแล้วอยู่ หลอดหลอดหลอด ใส่ได้ยาวเติบ แต่ปลาบ่ทันซูนอยู่ ปลาในหม้อแกง ถ้าเบิ่งสิได้พอโตบ่ สิมีปลาหยังติดมองบ่ เพราะว่าอากาศมันร้อน ปลาก็สิไปหลบอยู่ในที่กำบังกับหม่องใดมันเย็นๆ สระนี่ก็น้ำเลิกๆ สงสัยมันสิอยู่พื้นพุ้นละ คือมันสิอยู่ในป่าพุ้น ป่าหญ้าคาคือใดบุ รอติดตามไปนำกันเนาะครับ หากินปลาห้วยบ่ได้ก็หากินปลาสระกะของนี่ล่ะ ปลาสระกะของบ่ได้ก็จักสิว่าจั่งใด บัดนี้ก็สิซื้อเอา กิโลเดียว 60 บาท 2 กิโล 100 <laughs> ในหนทางแล่นขายพุ้นล่ะคือครับ บ้านเฮาก็จั่งซี้เนาะ เนาะครับเนาะ โอ้ ยาวเติบเนาะ ไอ้มันตีเครื่องอยู่นะ มันตีเครื่องอยู่นะ แป้นปานไอ้ฮูเอียนติ มันรู้สึกว่ามันซนมองแน่บ่ เออ กัดโตใหญ่กว่ากัดดุซื่อๆ แหละ กัดโตน้อย ก็มันบ่พัน โอ้ ใส่ได้ยาวเติบบ่ ขนาดใส่ยางหย่อน โอ้ ใส่ได้ ใส่ใกล้สิสุดแล้วครับ ก็ว่ามันซนอยู่ จักสิเป็นปลาหยัง แต่ส่วนมากเจ้าของบ่อว่าปลานิลหลาย แต่ปลาสลิดก็สิบ่ติดดอก มัน 9 เซน ปลาสลิดกันหลาย ปล่อยเทื่อเดียวครับ มันออกแม่แพร่ลูก แล้วก็ปล่อยหลายเทื่ออยู่ดอกว่าหลายชนิด ปล่อยไปเรื่อยๆ แดดกระจ้าครับ
15 โลแม่พันธุ์มัน
ไอ้มีฮอดปลาหยัง ปลาสวาย ปลาบึก
ลงปลาบึก ลงปลานิล ปลา
กดกันว่าตัวใหญ่ๆ บ่ต้องถามดอก
ช่วงน้ำท่วมมันบ่อนเดียวปลาอยู่ฟ้าซ้ำบ่
มันไปขึ้นอยู่ทางพุ้นติ ผู้ใดเขามาเยี่ยงปลาบื้นนะ มันขึ้นป่องใดป่องนี้ก็ขึ้นเลยนี่ ก็น้ำไหลนี่ เขาบ่แม่นไปสาโรงเรียนเบิดติ บ่แม่นเขาไปสาโรงเรียนเบิด แต่คันคนบ่ได้จับมัน มันก็กลับมาหม่องเก่าคือเก่า
เขามันเล็กกว่านี่ ได้หรอก ได้เบิดหรอก
มันถืกกินคนมันก็แล่นลงคืนแล้วปลา เคยไปจับอยู่ปลาในสระ สระกะของ แต่แม่เอาสมวกซับมันถืกเลือด กินเลือดกันแฮงคัก หายมิดซิลี
โอ้ หล่นใหญ่มันเมื่อยตัวนี่ ถือก็มันสิไป
มันสู้กินร่อนหน่อยบ่ได้ดอก สุมไฟไล่ปลาใส่มอง เฮ็ดแปลกๆครับ วิธีแนวใดน้อนี่ วิธีใหม่ สุมไฟใส่ป่าหญ้าคา ไล่ปลาเข้ามอง ถ้าเบิ่งผลงาน ว่าสิได้พอโตบ่ แต่ในน้ำพุ้นกะส้นปลอมดิ้นอยู่ดึกๆอยู่ หัวหน้าพาเฮ็ดจั่งใดน้อว่าตอนนี้ ก่อไฟฝั่งสระ หญ้าที่โผล่ๆขึ้นมาน่ะ มันเป็นหญ้า มันเกิดอยู่ในน้ำนะครับ น้ำยังมีหลายอยู่ ก่อไฟไล่ปลา <laughs> มีผู้ใดเฮ็ดแน่ครับจั่งซี้ ลมก็วอยๆครับ ลมกะแฮงๆ เสียงเว้าอาจกะสิบ่ได้ยินแน่นะครับ กะแดดก็เริ่มบดแล้วครับ ยังบ่ทันได้ถึงเวลายาม ลงยาม กะสุมไฟไล่ไปเรื่อยๆ สุมไฟไล่ปลา ปลาอยู่ในน้ำ หญ้าก็อยู่ในน้ำมันนะครับ ให้มันไหม้ ให้มันไหล ลางหามันตกใจ มันเป็นบ่อปลาเลี้ยงเนาะครับเนาะ ลางหามันถืก แต่มองรู้สึกว่ามองมันถี่โพด มอง 9 เซน ในสระนี่ก็หกๆ มีแต่ง่าไม้ มีแต่กิ่งไม้ กับหญ้าที่เอาลง แดดร่มลมตกล่ะ อีกจักหน่อยก็จะได้ลงยามเบิ่ง ก็ถ้าติดตามไปเนาะครับเนาะ ลางหาได้ กำลังเริ่มกู้แล้วครับ ปลาในหม้อแกงจักสิได้บ่ได้ กำลังเริ่มอันนี้ล่ะ ปล่อยเวลามาประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงครับ น้องชายก็เริ่มกู้แล้ว ปลาในหม้อแกง แต่ปลาหลายอีหลีครับ แต่มองเฮามันตามันถี่เกินไป มันก็เร็วใส่ ปลามันซน มันก็ถอย บ่ได้โม้ได้ครับ ปลาหลายอยู่ ปลายังหลายอยู่ แสดงว่าเขาลักบ่ทันเบิด ถ้าเบิ่งนะครับเนาะว่าสรุปผลสุดท้ายว่าสิได้จักโต ตัวนี้มองมันน้อยครับ มอง 9 เซน มันบ่แม่นมองห่าง คันเป็นมองห่างกะประมาณ 12 เซนกะคงสิได้โตใหญ่ ตัวนี้บ่อติดบ้านครับ โนนบ้าน กะสิมีเสียงธรณีกรรแสงนะครับ ไอ้ ว่าง่ายๆ มิวสิกกล่อม เพราะว่ามีผู้สูญเสียอยู่ในหมู่บ้านเลยครับ เสียงธรณีกรรแสงกะสิแทรกแซงเข้ามา ครับ เริ่มกู้แล้วครับ มายืนกู้อยู่ฝั่งเดียว ต่อจากฝั่งหนึ่งเลยครับ กลับไปปลดฝั่งพุ่นไว้ เพราะว่ามันเป็นบ่อกับของนะครับ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ลองลากมาเบิ่ง มองกะโสถิ่มแล้วครับ มอง 9 เซน
โน่นยังไผ่อะ ไผ่ยังอะ
ไผ่ป่า ไผ่หญ้า ไอ้ อันนี้มันของตินะ หญ้าของ น้องชายกะยืนกู้อยู่หม่องเดียวสบายสบาย กะแต่หัวคลิป ปลากะจุดไฟเผา เผาหญ้าไล่ปลา กะเฮ็ดมาแล้ว หม่องนี้นะครับ ถ้าเบิ่งว่ามันสิได้หลายหรือบ่หลาย บ่มีไผเฮ็ดดอก ไอ้เผา ไอ้จุดไฟไล่ปลา <laughs> มีผู้เดียวนี่แหละครับ ถ้าเบิ่งผลงานนะครับเนาะ ว่าสิได้หลายหรือสิได้น้อย ปลาอยู่ในหม้อแกง จักสิได้แกงหรือบ่มื้อแลง หากินสิกุ้มแลงบ่เนาะ ก็ถ้าเบิ่งเนาะครับเนาะ ภาพกะสิสั้นๆ แน่ บ่ได้ใส่ขากล้องครับ สาวมาเรื่อยๆ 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 แต่ในความรู้สึกของผม ปลามันก็ถืกอยู่ครับ ผมว่าตัวเดียว ในมองหลังนี่ แต่มันสิมีหลายโตกะบ่จักเด้อ มันอยู่ในน้ำ เสียงดนตรีขับกล่อมกับเสียงมิวสิกก็จะแม่นม่วนเนาะ เสียงธรณีกรรแสง
คุณเออ
หากินบ่แล้วแรงอย่างนี้ครับถือเดี๋ยวไอ้โซ่ไอ้เบิงป้าเบิงจับตัวป้ามาเบิงทิศน้อง ขันมาตัดได้ก็ตัดเลย
ไหนเอายังหมดกันเลยจัก
ก็ไม่
ปลานิล2 สิบ 1 น้ำขึ้นอยู่9 เส้นมันก็ได้ตามจำนวนไอ้แบบตาม
ไอ้ป้าหลายครับในบ่อที่ข้างหลังมอง แต่หาก มันบ่ถือเพราะว่าป้ามันบ่อดอาหารนะครับมันเป็นป้ากินพืชเนาะป้ากินหญ้าจับตัวป้ามาเบิ่งทิศ
เอาเดี๋ยวมัดไปก่อน
ก็ถือว่าตัวใหญ่เนาะป้าเก่าเส้น ขาวๆนั่นแหละครับ
ลุกมันมั่งตรงนี้
ไปเหยียบถึงหลุมมันก็เร็วเสด็จขึ้นมา
โอ้ผมมัน
ปลานิล
โอ้หายเนี่ยกัดเจ็บนะเดี๋ยวคอยมัน
โอเคโอเคโอเค อ่ะตอนนี้แล้วครับได้
กับนิน
ได้สองโต้ครับไอ้ดอกจอกน้องจอก สำนี้แหละครับ
ก้นเขาเนี่ย
เงือบเลยบ่
เออ